TikTok ผมเนี่ยชอบนะที่คนจน อยู่ๆไปแต่งหน้าแต่งตาแล้วกลายเป็นคนรวยได้ เทียบชั้นอัครเสนาบดี ก็ขอบคุณสื่อมวลชนทั้งหลายแหละที่ขุดคุยยายตั๊กกรกนกกันออกมา กี่คนรู้ครับว่าทุกวันนี้เนี่ยคนที่ทำให้ร้านทองนาคพลอย เพชร เงินอัญมณี ขี้โกงทั้งหลายเจริญรุ่งเรืองได้ ก็เพราะว่าในกรุงเทพนะคือผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไอ้คอกอะ ต่างจังหวัดก็คือไอ้เจ้าเมือง <laughs> ผู้ว่าราชการจังหวัดกฎหมายนี้เนี่ยมันมีมาก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะ เป็นกฎหมายเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติควบคุมการขายทอดตลาดและค้าของเก่า พุทธศักราช 2474 อันนี้เป็นกฎหมายที่ไม่มีพระบรมราชโองการ ผู้ทูลเสนอและผู้รับสนองแต่เป็นกฎหมายที่เป็นพระบรมราชโองการมารพระบัณฑูรสุรสิงหนาถแค่ดำรัสเหนือเกล้าก็เป็นกฎหมายแล้วกฎหมายนี้ยังใช้อยู่อนุทินชาญวีรกุลอนุพงษ์เผ่าจินดานี่แหละ ที่จะต้องถูกจับกรณีร้านทองร้านเพชรร้านพลอยร้านนาคร้านเงินเอาของที่เกินโควต้าเขากำหนด พี่น้องประชาชน คงได้ยินข่าวนายสันติศรีธนาขันธ์แล้วก็ถูก อุ้ม ลูกเมียไปฆ่านะ เกรียงไกรเตชะโม่งไหม บ้านหม้อไหมรัฐมนตรีบางคนรวย ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพร้านเพชรร้านพลอยร้านทองร้านนาคร้านเงิน ต่างจังหวัดไอ้พวกปลัดอำเภอ43สารวัตรไปตรวจได้ทีนี้พอมันไปตรวจจริงจังทองมันก็เกินโควต้ายึดได้เลยนะ แล้วก็เลิกใบอนุญาตได้เลยนะโดยผู้ว่าราชการจังหวัด ในกรุงเทพที่มันมีกันเกิดโจรปล้นเสียบ้างก็ดีแล้ว ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นายตำรวจสัญญาบัตรมีอำนาจตรวจทุกวัน ถามว่าเขาไม่ตรวจเหรอก็ตรวจตรวจแล้วรวย นี่คือเรื่องจริงที่ยายตั๊กแกพังอาจขึ้นมาได้ก็เพราะมีคนพวกนี้แหละสนับสนุน ร้านทองทั้งหลายนี่นะครับในประเทศไทยเนี่ย เกินโควต้าเหมือนกับร้านปืนนะ เพราะฉะนั้นข่าวที่ผมสนใจวันนี้คืออัยการระดับรองอธิบดีไปเอาเมียคนจีนมาทำเมียตนมีบ้าน50หลังนะครับทนายตั้มนี่แกยิ้มเลยนะพอๆกับต่อศักดิ์สุขวิมลที่เกษียณแล้วเมียแกรวยผิดปกติจู่ๆรวยปกติ คนที่โกงที่สุดในประเทศนี้และยิ่งใหญ่คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเห็นไหมคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเป็นแค่กระดาษที่คิ้ว สั่งให้รื้อเอสตันสั่งให้รื้อโรงแรมดีเอทัศน์รัฐมนตรีมหาดไทย9 ปีอนุพงษ์เผ่าจินดาไม่สนใจ ที่โกงมากที่สุดกว่ายายตั๊กกรกนกคือโฉนดที่ดินในจังหวัดภูเก็ต นี่ถ้าผมมี500 ไร่พี่น้องที่ดูตอนนี้ไร่ละ300 ล้านนะ3 5 15ผมมีเงิน150,000 ล้านนะ ถามว่าไอ้คนโกงเหล่านี้มันมี500